พี่เกตคือน้องชายนะคุยกับพี่เกตหน่อยอะไรเงี้ยคือถ้าพูดแค่นี้เราก็ เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่อาการป่วยที่ผ่านมามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องเดินทางมาถึงวันนี้และเร็วขนาด
ไม่ใช่ใช่ค่ะ ไม่คิดว่าขนาดนั้นเพราะว่าถ้าคิดว่ามันอาการหนักตอนที่ไปหาหมอคิดว่าจะต้องมีการแอดมิดหรือการอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแต่มันก็คือวันนั้นก็คือได้แค่เป็นแบบยา ขยายหลอดเลือด กับละลายริ่มเลือดทำนองนี้ค่ะ
แล้วก็คงไม่ให้คุณพ่อเดินทางไปที่นั่นแน่นอน
ใช่ ใช่
พอทุกอย่างเกิดขึ้นกะทันหันนะคะแบบทางครอบครัว
ค่ะ
ตอนเนี้ย ได้มีการวางแผนหรือว่าอะไรยังไงไว้บ้างอะคะ
จริงๆไม่ได้วางแผนอะไรเลยค่ะก็ ไปตามที่ควรจะเป็นในแต่ละวันตอนนี้ค่ะ
แล้วอย่างงานคุณอาเห็นว่ายังมี เรื่องงานภาพยนตร์ที่ยังแบบไม่เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ก็คือของพ่อจะมีงานภาพยนตร์ที่ยังไม่เรียบร้อย
ประมาณ
ซึ่ง อะไรนะคะ
ภาพยนตร์ยังแบบ หน่วงอยู่
ถ่ายทำเสร็จแล้วโพสต์ก็ได้ประมาณสัก 80% เหลือเรื่องของ CG อะไรเงี้ยค่ะ ก็เหลือแค่นี้
ภาพยนตร์ชื่ออะไรชื่อเรื่องอะไร
ภาพยนตร์ชื่อเรื่องย่าม่านค่ะ
ยากมาก
คือพ่อมีความเขาเรียกตั้งใจกับสิ่งนี้เพราะว่า คืองานภาพยนตร์เป็นงานที่เขารักอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งอ่ะเขารู้สึกว่าเขาอ่ะเติบโตมากับวงการเนี้ยคือเหมือนเข้าวงการตั้งแต่เป็นหนุ่มอ่ะแล้วก็อยู่กับวงการเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากจะ ตอบแทนอะไรบางอย่างเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาอยากจะทำหนังที่เป็นการทำเพื่อสังคม โดยที่เขาไม่ได้คำนึงว่า
รายได้จะต้องนั่นเท่านี้เท่านี้เป็นยังไง
เทรนตอนนี้เป็นไงใครจะ ดูแบบไหนอะไรเงี้ย
กระแสอะไรไม่สนใจเลย
คือเขาไม่ได้สนใจตรงนั้นเขาสนใจแค่ว่า สิ่งที่เขาอยากจะทำมันคือสิ่งที่ปัจจุบันไม่ค่อยมีก็คือการพูดเรื่องของ การท่องเที่ยวเขาอยากส่งเสริมการท่องเที่ยวกับวัฒนธรรม
อือฮึ
เขาก็เลยเขียน เรื่องราวขึ้นมาที่เลือกฉากถ่ายทำเป็นจังหวัดน่านเพราะเขาเห็นว่าจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ธรรมชาติสวยงามแล้วก็จากการที่แบบรีเสิร์ชอะไรเงี้ยค่ะ น่านเป็นจังหวัดที่คนไปแล้วก็ไปอีก
อืม
ทั้งที่แค่ถ้าเราคิดเฉยๆว่าเอ๊ะน่านมันจะมีอะไรมันน่าจะมีแต่ธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่มันกลายเป็นจังหวัดที่ คนกลับไปบ่อยๆอะไรเงี้ย เขาก็เลยเลือกว่า location สวยงามน่านบวกกับความพิเศษของน่านก็คือ ที่น่านน่ะเขาจะมีชนเผ่าหลายๆชนเผ่าค่ะแต่ว่าเขาไม่เคยขัดแย้งกันคือหมายถึงว่าเขามีความกลมเกลียวในการที่จะอยู่ร่วมกัน ทำธุรกิจต่อให้เป็นประเภทเดียวกัน ก็ส่งเสริมกันช่วยกันเหมือนเขาพยายามแบบ เป็น
นำเสนอ
แบบรวมตัวกันเป็นก้อนเดียวเพื่อแบบไม่ได้เป็นคู่แข่งกันอะ
อ่า
เหมือนทุกคนก็พยายามจะทำเพื่อจังหวัดตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความเหมาะสมว่าทำไมถึงเป็นน่านก็มีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยว
วัฒนธรรม
เรื่องของวัฒนธรรมที่มันประกอบกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้คุณอาเขียนบทเอง
เขียนบทเอง
ลงทุนเอง
ใช่ค่ะ
กำกับเอง
กำกับเอง
ใช่ค่ะ
เล่นด้วยไหมคะ
เล่นเองด้วยไหมคะ
อ่าเล่นเองด้วย
อ๋อ
เอ๊ะเล่นไหม
หรือเข้ามาประกอบบางส่วน
เล่นไหม มึน
มันเล่นใช่ไหมคะ
มีนิดหน่อยมีนิดหน่อย
แล้วแสดงว่าในบทในส่วนของคุณอาก็คือถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ทุ่มสุดตัวเพื่องานชิ้นนี้เลยเหมือนกัน
ก็สุดตัวค่ะ
นักแสดงที่ร่วมนี่เป็นใครบ้างพอ
จริงๆเป็นนักแสดงใหม่ค่ะแต่ว่าเรื่องราว เขาก็มีเหตุผลของเขาในการที่ใช้นักแสดงใหม่เพราะว่าเขาไม่อยากให้คนดูติดกับภาพจำของคนนี้ว่ามี character แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวละครของเขาแต่ละตัว มันจะเป็นเรื่องราวที่มาจากชีวิตจริงของคนที่อยู่ในน่าน
อืม
อะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันมี backstory ของทุกตัวละครอะไรเงี้ยค่ะ
คุณเบสจะเป็นคน
แสดงว่าผลงานเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณอาทิ้งไว้ให้พวกเราได้ดูกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณเบสจะเป็นคนสานต่อ
ทิ้งไว้แต่ว่าเราต้องทำให้เสร็จก่อน
คุณเบส
<laughs> เพราะว่าคุณพ่อไปก่อน
คุณเบสเป็นคนสานต่อ
ไม่แต่ใช่ใช่ต้องทำให้เสร็จ
กับผลงานของคุณพ่อเองไม่ว่าจะเป็นงานชิ้นนี้เองหรือว่าจะเป็นงานชิ้นที่ผ่านมาในฐานะลูกเองเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่พ่อได้สร้างไว้บ้าง
ค่ะ เออ จะบอกว่าไงเดีย คือ สิ่งที่เห็นได้ชัดจากการทำงานแล้วกันเนาะ ว่าแบบ เขามีความทุ่มเทแล้วเขาก็ มีความกล้าที่จะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำอะไรเงี้ย แม้ว่าจะมีคนบอกว่า มันเป็นหนังที่ไม่ใช่แบบเขาเรียกอะไรนะตามกระแส
แมส อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังกล้าที่จะทำเพราะเขาแบบชัดเจนนะว่าเขาจะทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์คะที่ยังไม่เสร็จถ้าเต็มร้อย
ประมาณสัก20%
ที่คุณเบสต้องสานต่อ
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณเบสต้องเข้าไปทำในส่วนไหนบ้างเอ่ย
ก็ตอนนี้เหลือเรื่องโพสเรื่อง CG อะ
คุณเบสเองมีคำสอนที่คุณพ่อฝากไว้
โอ้จะบอกว่าตั้งแต่เด็ก
ยัง
ไม่เคยไม่เคย เราไม่ได้สอนกันด้วยคำพูดอะ ไม่มีอะไรที่เป็นแบบคำพูดสอนลูกแบบปกติอย่างเงี้ยแต่มันเป็นการเรียนรู้จากชีวิตจริงเขามากกว่า ว่าสิ่งที่เขาทำมันเราได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่เด็กอะเราก็จะเห็นว่าเอ้ยพ่อก็ถ่ายหนังถ่ายละครสมัยก่อนแบบ ภาพยนตร์ก็ยังเป็นฟิล์มอะไรเงี้ย ก็ยังไปนอนอยู่หลังห้องตัดต่อรอว่าเมื่อไหร่พ่อเสร็จยังเป็นแบบ ฟิล์มตัดแล้วก็ติดไอ้สกอตเทปอะไรเงี้ย ไปอัดเสียงอะไรเงี้ยเราก็แบบ เห็นถึงความตั้งใจความพยายาม ความที่แบบสู้ไม่ถอยของเขาอะ แม้ว่าใครจะว่าไงไม่ดีไงเขาคิดว่าเขาชัดเจนในเป้าหมายของเขาอะไรเงี้ย
ด้วยความที่คุณพ่อจากไปกระทันหันช่วงเวลาสุดท้ายที่เราได้อยู่ด้วยกันตอนนั้นที่เราทำหรือเราคุยพูดคุยกันเรื่องอะไรอะคะคุณเบส
ความอดทน ค่ะ หลังสุดเรื่องงานใช่ไหมคะ
เรื่อง
ทั่วๆ
เรื่องส่วนตัว
หมายถึงว่าทั่วไป
ไปเหรอ
ก็ได้
คือ
ครั้งสุดท้ายที่เจอคุณพ่อตอน
ถ้าเรื่องทั่วไปหรือเรื่องส่วนตัวแทบจะบอกไม่ได้ว่าโฟกัสเป็นเรื่องอะไรเพราะจริงๆอ่ะชีวิตอะอยู่กับพ่อเกือบตลอดแล้วเราก็คุยกันแชร์กันตลอดว่าอะไรคิดยังไงเรื่องนี้เราคิดยังไงเขาคิดยังไงในทุกเรื่องนะหมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องงาน เรื่อง แนวคิดความคิดปรัชญาชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่เราแบบเหมือน มันแชร์กันมาโดยตลอดอยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า เรื่องอะไรเป็นพิเศษแต่ถ้าเรื่องอะไรเป็นพิเศษอ่ะก็จะเป็นเรื่องงานที่ว่า ต่อไปเราจะทำยังไงเราจะโปรโมทหนังแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าช่วงบั้นปลายชีวิตของคุณอาคือโฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก
ถูกต้องก็มีแค่ เรื่องย่าม่านเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาก็กังวลว่าในเรื่องของการทำงานแบบ production อะไรเงี้ยคือมันชีวิตมันผ่านตรงนี้มาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเขาอ่ะอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการตลาดอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบกังวลเรื่องนี้อยู่ว่าการตลาดมันจะไปยังไงมันจะเป็นยังไง แล้วก็พอมันไม่ได้เป็นหนังกระแสอย่างเงี้ย จะได้รับความร่วมมือไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณอาเป็นบุคลากรน้ำดีของวงการบันเทิงเหมือนกันแล้วก็มีนักแสดงรุ่นใหม่หลายคนชื่นชมคุณอามากๆในฐานะลูกเราภูมิใจกับพ่อคนนี้ขนาดไหน
ให้เป็นแบบอย่าง
ภูมิใจมากๆค่ะ เพราะแม้แต่แบบ เวลาคนมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยจะอ่านทุกอันแล้วก็จะพยายามตอบทุกคน จะไม่ตอบด้วยคำพูดก็ด้วยหัวใจด้วยอะไรก็แล้วแต่เพราะเราอยากให้รู้ว่าเราเห็นเขานะอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่เคยอ่านคอมเมนต์ที่ไม่ดีกับพ่อเลย มันก็นี่มีแต่คอมเมนต์ดีๆ ที่แบบเคยเจอคุณอาที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยคุณอาเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย ซึ่ง เราก็ภูมิใจอ่ะต่อให้เราไม่ได้เห็นคอมเมนต์คนอื่นอ่ะแต่การที่เราไปกับพ่อบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เห็นปฏิสัมพันธ์ของพ่อที่มีกับ คนรอบข้างอยู่แล้วอะว่า ไม่มีความเย่อหยิ่งแล้วก็แบบ ยอมสละเวลาตัวเองอ่ะทั้งที่คนอื่นไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ยังยอมที่จะแบบ พูดเรื่องอ่ะสุขภาพนู่นนั่นนี่ โดยที่แบบไม่ได้คำนึงว่าตัวเองต้องไปทำอะไรต่อเงี้ยแต่คิดแค่ว่า เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เขาแบบพยายามจะบอกอะไรเงี้ยค่ะ
สิ่งนี้ส่งต่อไปถึงคุณเบสด้วยเหมือนกัน
ก็คิดว่าใช่
คือยังคุณเบสยังคงมีรอยยิ้มในวันนี้ได้อยู่เหมือนกันคุณเบส
เข้มแข็งความเข้มแข็งที่เรามี
<laughs> ใช่ใช่ค่ะก็จริงๆต้องเข้มแข็งนะเพราะว่า เราก็ยังมีเขาเรียกคนรอบข้าง มีคุณแม่ มีน้อง แล้วก็มีหลายๆคนที่รักพ่อแล้วก็ อย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะก็แบบทุกคนก็ โทรมาแบบร้องไห้อ่ะ ซึ่งเป็นอย่างนี้แบบ 80% อย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเรามีหน้าที่ต้องปลอบดูแลเขาแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะ ปลอบโยนเขาแล้วมันก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้มีวินาทีที่เราจะต้องแบบรู้สึกอ่อนแออะไรเงี้ย
ต้องเดินหน้าต่อ
ใช่ใช่ค่ะ
แปลว่า
กับผลงาน
คุณแม่ตัวคุณแม่เองก็ทำใจได้แบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่ก็จะมีความเข้มแข็ง เหมือนกันแต่จะมีความเซนซิทีฟ ในคำพูดของคนที่แบบเรารู้สึกซาบซึ้งในอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะแบบ <laughs> จะนิดนึง
กับผลงานภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของคุณพ่อเราอยากจะให้คำมั่นสัญญาคุณพ่อยังไงบ้างเพราะน่าจะเป็นสิ่งที่คุณพ่อยังเป็นห่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือคิดว่า พ่อน่าจะรู้ใจอยู่แล้วอะว่าต่อให้พ่อไม่อยู่เราก็ ทำต่อได้อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นห่วงตัวเองนะแล้วก็ ถามว่าจะบอกว่าไงเป็นห่วงงานในส่วนที่คิดว่ามันจะไปต่อจุดไหนตรงที่เรื่องการโปรโมทมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ไอ้จุดที่ว่าแบบจะทำหนังให้เสร็จอ่ะมันทำได้อยู่แล้ว
ขออนุญาต
โอ้ยคุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะดูแลให้เนาะ
ใช่ ใช่แต่ว่าก็ต้องแบบได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่เพราะว่า <laughs> เพราะว่าตัวเองก็คงแบบไม่ได้เก่งในเรื่องการตลาดอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ย
ขออนุญาตถามว่าเวทได้บอกอะไรกับคุณอาบ้างคะในวาระสุดท้ายเลย
อืม ก็ บอกว่าไม่ต้องห่วงละกัน มันเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของเขาอะซึ่งมันอาจจะเป็นการเดินทางที่เป็นแบบ อีก อีก step อีกเลเวลหนึ่งที่แบบมันอาจจะทำดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงอะหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่ต้องเดินทางก็เต็มที่อะจะต้องไปตรงไหนยังไงก็เต็มที่ไม่ต้องห่วง
กำหนดการหลังจากนี้ของ มีอะไรยังไงบ้างเรื่องการฌาปนกิจการลอยอังคารหรืออะไรยังไง
ตอนนี้ก็จะมีวันนี้รดน้ำศพ4 โมงใช่ไหมคะแล้วก็6 โมงก็จะเป็น สวดอภิธรรมศพ แล้วก็ ทั้งหมดสวด5 วันวันนี้6 โมงอีก4 วันที่เหลือจะเป็น6 โมงครึ่ง
อืม
แล้วก็วันจันทร์ที่ 9ก็จะเป็นฌาปนกิจตอน5
ครับ
โมงเย็นนะคะแล้วก็ลอยอังคารตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็น11
อืม
ค่ะแต่ว่าเรื่องสถานที่ยังไม่ชัวร์แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นสมุทรปราการ
ที่ไหน อืม
อยากไปสมุทรปราการ
เพราะว่าตอนที่คือส่วนหนึ่งคุณพ่อพักอาศัยอยู่ที่สมุทรปราการ อีกส่วนหนึ่งอ่ะ ตัวเองอ่ะเคยไปลอยอังคารอาที่สัตหีบอะไรเงี้ยแล้วความรู้สึกเราตอนที่เราเข้าไปแล้วก็ไปลอยอังคารอ่ะเรารู้สึกมันแบบ มันเหงาอ่ะมันวังเวงมันเงียบมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าไอ้บรรยากาศแบบเนี้ยพ่อไม่น่าสนุกอ่ะ <laughs> เราก็คิดว่าถ้าพ่อแบบไปอยู่สมุทรปราการก็มีเพื่อนเยอะนะมีแบบมีเขาเรียกพลังงานอะไรที่มันแบบเคลื่อนไหวอ่ะ อันนั้นมันอาจจะแบบนิ่งๆอาจจะไม่ใช่ตัวเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อยากบอกฝากบอกอะไรกับแฟนๆ
อยากบอกแฟนๆก็
คุณพ่อไหมคะ
จริงๆก็ขอบคุณ ทุกอย่าง เพราะว่า พ่อมาถึงวันนี้ได้ก็คือ เพราะแฟนๆทุกคนเลยไง คือตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ คือการที่อยู่ในเส้นทางเนี้ยตั้งแต่แบบ ยังเป็นหนุ่มอ่ะยังเป็นวัยรุ่นอ่ะจนมาถึงอายุ72ได้อ่ะมันไม่ง่าย ก็เลยคิดว่า ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบ support คุณพ่อแล้วก็ สิ่งที่ทุกคนให้มามันทำให้ ชีวิตตัวเองอ่ะได้เรียนรู้สิ่งที่เราเห็นมาตลอดในการที่ พ่อมีปฏิสัมพันธ์กับคนกับผู้คนกับสังคม กับอะไรอย่างเงี้ยมันคือการเรียนรู้ที่ผ่านเรื่องราวชีวิตของพ่อ ก็เลยคิดว่า มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดอะ ในเรื่องของความรู้สึกอะ สำหรับตัวเองก็คือความสุขมันสำคัญกว่าทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ทุกคนให้มันไม่ใช่แบบ แค่ความสุขระหว่างพ่อกับ ผู้ชมกับแฟนคลับอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือความสุขของเราด้วย
นะคะ
<laughs> ขอบคุณทุกคนค่ะ วันนี้เสียงแหบนิดนึงนะพอดีเมื่อวานนี้พูดตั้งแต่เช้าจนดึกแล้วก็แบบไม่ในชีวิตไม่เคยพูดเยอะขนาดนี้เลยอะค่ะ